ข่าวด่วนทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เตรียมประกบพระเอกดังนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับ ก็ได้มีการเปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับนักแสดงภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ คาดว่าจะมีการเปิดตัวออกมากันอีกแน่นอนครับ ทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับทุกคนเปิดตัวพระเอกอย่างน้องตูมตามเดอะสตาร์นะครับ ต้องพูดคำว่าตูมตามเดอะสตาร์เนาะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีครับทุกคนตูมตามถือว่าคร่ำหวอดนะครับ มาในวงการบันเทิงเนี่ยยาวนานมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการเล่นซิทคอมเล่นซีรีส์ครับทุกคนหรือเป็นพระเอกทางช่องดังต่างๆ หรือว่าออกซิงเกิลนั่นเองครับเรียกได้ว่ามากความสามารถแบบสุดๆ และตื่นเต้นนะที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้มาร่วมงานครับกับศิลปินดาราครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโอ้โหทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆนะครับดีใจมากๆเลยนะที่ได้พระเอกตูมตามเนี่ยมาร่วมแสดงและที่สำคัญถ้าจำไม่ผิด ตูมตามนี่รู้สึกว่าจะเคยเล่นเป็นพระเอก MV ให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเพลงของบอสโจยมนินทร์เองหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดครับทุกคนน่าจะใช่นะ เป็นมีเพลงหนึ่งที่ได้เล่น MV ให้กับทางด้านบอสโจยมนินทร์เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนแปลว่าเขาก็คงคุ้นเคยกันดีนะครับ และก็คงทาบทามนะครับ พระเอกตูมตามเนี่ยมาแสดงหนังเรื่องคายอ้อด้วยนั่นเอง น่าติดตามมากๆครับ อีกหนึ่งคนครับทุกคนที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยเปิดตัวออกมาครับแล้วก็คือคุณเน็กนฤพลนะครับโอ้โหจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อเนาะซึ่งเราบอกว่าคุณเน็กเนี่ยก็ได้รับบทเป็นพระเอกเลยนะในเรื่องสัปเหร่อครับทุกคนแล้วก็ทำรายได้โกยรายได้ครับทุกคนจากภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมาแบบโอ้โหแน่นกันจริงๆครับทุกคนและคราวนี้แหละ ได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับน้องเน็กนฤพลนะครับปังมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าเน็กอ่ะเขาคร่ำหวอดมาแบบโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะทุกคนเยอะแยะมากมายว่าจะเป็นวงการเพลง วงการซิทคอมต่างๆเล่นหนังเล่นอะไรมาเยอะแยะมากมายครับทุกคนเรียกได้ว่านักแสดงคายอ้อเนี่ยมืออาชีพทั้งนั้นกันเลยทีเดียวนะครับและอีกหนึ่งคนครับทุกคนที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยเปิดตัวออกมานั่นก็คือแทงแทงแทง <laughs> เป็นใครไปไม่ได้เลยครับทุกคน นั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยต้องบอกว่าพ่อโจเพิ่งโพสต์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับและเขาเนี่ยเตรียมไปเปิดกล้องด้วยครับทุกคนเนาะที่วัดบางปิ้งสมุทรสาครใช่ไหมครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องได้รับบทเด่นแน่นอนในภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะถ้าทุกคนติดตาม story เนี่ยอย่างที่บอสโจยมนินทร์ไปประชุมกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะมีภาพถ่ายของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ขึ้นโปสเตอร์ในที่ประชุมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็เป็นหัวใจหลัก แล้วก็เป็นหัวใจสำคัญครับทุกคนที่จะได้แสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โห บอสโจคือเปิดตัวออกมาแต่ละคนนี่คือแบบนะอึ้งทั้งนั้น และอีกหนึ่งคนครับที่พ่อโจเพิ่งเปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือคุณการทัศนะนี่นะทุกคนก็ถือว่าเป็นเจ้าชายลูกทุ่งเนาะวงการลูกทุ่งครับที่จะได้มาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย และก็มีนักแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นแม่นกน้อยอุไรพรนะครับคุณนกพงศกรคุณบอยสิริชัยนะครับแล้วรวมถึงคุณแอนอรดีด้วยที่เหมือนกับว่าตกปากรับคำที่จะมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย คุณใหม่พัชรี เยอะมากถ้าไล่มาแล้วคือโอ้โห มีแต่คนในวงการบันเทิงทั้งนั้นครับทุกคนอย่างที่บอสโจยมนินเนี่ยเขาเป็นคนที่ อะไรรู้จักคนเยอะเนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพี่มีน้องในวงการบันเทิงเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่บอสโจยมนินเนี่ยจะได้ดึงตัวหลายๆคนครับทุกคนเข้ามาแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยและเชื่อว่าบทบาทนะที่ทุกคนอยากชมมากที่สุดนั่นก็คือบทบาทของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองซึ่งพ่อโจเนี่ยก็เผยนะครับว่า โอ้โหนะเราไม่รู้เลยว่าจะเป็นบทบาทไหนจริงๆแต่ก็คิดว่าน้องก็น่าจะได้เล่นเป็นน้องแหละครับทุกคนเนาะเพราะว่า story เรื่องราวของน้องเนี่ยแฟนคลับเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยก็อยากดูนั่นเองครับคาดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รับกระแสดีมากๆแล้วก็จะได้รับการตอบรับดีแบบสุดๆครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ทั่วประเทศจริงๆอยู่ทั่วโลกนะแฟนๆหลายคนก็เตรียมเหมาโรงภาพยนตร์แล้วนะครับทุกคนตั้งแต่รอบที่แล้วยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่บวงสรวงแล้วนะครับโอ้โหคนรอเหมาภาพยนตร์โรงภาพยนตร์เนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับรอติดตามได้เลยแล้วก็ยิ่งได้ผู้กำกับเนาะพี่ใหม่พี่เอี้ยงที่มารังสรรค์หรือว่าเข้ามาแบบว่า เขียนบทในเรื่องราวนี้ครับทุกคนแล้วก็ผู้กำกับท่านนี้เนี่ยมากฝีมือมากๆแล้วก็กำกับภาพยนตร์มาหลายเรื่องมากๆและแต่ละเรื่องก็คือประสบความสำเร็จนะครับอย่างเช่น บุพเพสันนิวาสเนาะเบลล่าใช่ไหมครับทุกคนกับพี่โบ๊ทใช่ไหมก็มีหลากหลายเรื่องมากๆที่การันตีในแวดวงการบันเทิงนี้นะครับทุกคนและที่สำคัญเลยบทหนึ่งที่คาดว่าทุกคนอยากเห็นมากที่สุดนะครับนั่นก็คือบทบาทของบอสโจยมนินทร์ของเรานี่แหละนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่พาสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาได้ยังไงครับทุกคนจนถึงทุกวันนี้เนาะก็เรียกได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นหมอลำที่พาวงการหมอลำครับทุกคนมาได้ไกลมากๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของใครหลายๆคนมากๆนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจครับไปให้พ่อโจและค่ะเนี่ยอุ้มอิ่มอ่านข่าวอยู่ตรงนี้นะคิดว่าพ่อโจก็คงจะปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆนะครับทุกคนนะโอ้โหน่าติดตามมากๆอุ๋งอิ๋งก็คือได้ประกบนะครับบทบาทแบบ ภาพเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงที่มีฝีมือทั้งนั้นครับทุกคนและอุ้มอิ่มข่าวกระแสเชื่อในฝีมือของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนว่ายังไงน้องก็ทำได้เพราะว่าน้องก็เขาเรียกว่าอะไรแสดงไม่ว่าจะเป็น MV ต่างๆมากมาแล้วครับทุกคนแล้วก็เขาก็น่าจะมีการ fitting กันนะทุกคนแล้วก็น่าจะมีการแบบว่าให้อ่านบทแล้วก็ให้ทบทวนบทแล้วก็ให้ลองแสดงนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็น่าติดตามมากๆและทีนี้แหละครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเนี่ยเมื่อน้องนะครับได้แสดงภาพยนตร์แล้วภาพยนตร์ออกแล้วถ้าประสบความสำเร็จนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะโห ดังขึ้นไปอีก แล้วก็ดีใจกับเจ้าภาพนะ ที่ได้ว่าจ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาไว้นะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือหมอลำสาวน้อยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเนาะกระแสแรงอ่ะไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ยคนก็แห่เข้าไปดูยิ่งภาพยนตร์ออกนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะทุกคนเชื่อว่า คนก็จะแห่ตามไปดูแน่นอนครับทุกคนและเชื่อว่ายังมีศิลปินนะครับที่แบบบอสโจซุกซ่อนไว้อยู่แล้วยังไม่เปิดตัวคาดว่าจะมีออกมาแน่นอนหนึ่งเลยเนาะมีน้องออฟสุรพล มีน้องเบลนิพาดาครับทุกคนแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยคาดว่าจะเป็นภาพยนตร์มหาชนแน่นอน เพราะว่าบอสโจยมนินเนี่ยเปิดเผยตัวแบบ ตัวเป้งๆออกมาแล้วอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเป้งหมดหรือยังนะ คาดว่าจะมีอีกนะทุกคนสำหรับพ่อโจคือมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์เราเสมอ มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา บางคนบอกว่าทำไมอุ้มอ่านข่าวทั้งวัน ก็เพราะเขามีกระแสทั้งวันไงสาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกไหมครับทุกคนอย่างวันนี้ก็คือโพสต์กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะปลื้มใจมากครับทุกคนก็รอติดตามนะครับรอสนับสนุนครับทุกคนเดี๋ยวภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมานะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็จะติดตามอย่างแน่นอนครับสำหรับ ภาพยนตร์ของบอสโจยมนินทร์นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจครับให้กับอุ้มอิ้มด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยโดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะมีงานทุกวันออกงานทุกวันจริงๆครับทุกคนก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสจะเอารูปภาพของเหล่าบรรดาดารามาฝากทุกคนกันแล้วกันนะครับ